สวัสดีค่ะ ภารกิจวันนี้ค่ะ ส่งวัวลงทุ่งกันนะคะ นี่ค่ะ ลมแรงมาก หัวแถวท้ายแถว ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว พาแม่ๆไปหาหญ้ากินกันนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ มาได้ครึ่งทางแล้ว นี่ค่ะ มีชื่อด้วยนะคะ แต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรมั่ง ตัวนี้ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน ดูหน้าก่อน ดูหน้าก่อน นี่ไง นี่ไง